แนวกัดเด้อปะนี่เด้อ Koko Koko พอตีเด้อ Koko Koko มาเลยมาเลยมาเลย เออ เปลี่ยนแนวกัดแล้ว อ้า ช่วยด้วย ช่วยด้วย เด็กน้อยกระโปรงลง เด็กน้อยขาสั้นๆเนี่ย อ้าว Koko ไม่เจ็บหรอ อ่ะกัดอย่างอื่นได้ไหมกัดอย่างอื่นได้ไหม กัดปุ๊บเขกกะโหลกเลยได้ไหมฮะ ได้ไหม ไหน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 ขอดูหน้าสิหน้า ขี้ดื้อไหม <laughs> เออ ซะด้วยค่ะเด็กอะไรมันขี้ดื้อมากเลยนะคะ ดูนะคะ ดูหน้าตามันนะคะ นี่ นี่เออมันกัดแรงด้วยนะ ฟันน้ำนมอย่างนั้นฟันน้ำนมอ่ะ โอ้มันเป็นนั่นได้บทลูกว่ามันเป็นหอยแล้วเนี่ย ไปแล้วไปไปไปแล้ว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 เออเอามานอนน้ำกันดีๆมั้ยลูกมา มามามาคนสวยป่ะป่ะป่ะมานอนน้ำกันดีๆมา มาเออมือมันเหนียวหมดแล้ว